โอ้ย นี่ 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 โอ้ย เอ้ย ตองกราย เร็ว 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 เอ้ย ต้อย ต้อย อุ้ย อุ้ย ต้อย โอ้ย เร็ว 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 เฮ้ย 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 เร็ว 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 เอา เอาละ เอา สามผืน ว้า ของแท้
บ่ย่านดอก
ของแท้ ของแท้ แหลีด ว้าย ไงก็ปลาตัวนี้ไหม ใส่ ใส่ต้น ว้าย ตัวสวย แม่น้ำชี สะพานข้ามลำน้ำชี ระหว่างตำบลท่าตูม สารคาม กับอำเภอฆ้องชัย กาฬสินธุ์ พี่น้อง สวัสดีครับ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลัง พี่น้อง เอาพามาหาปลาคือเก่าพี่น้อง เอาเข้าหมายเลย แม่น้ำชี แม่น้ำชี มื้อนี้ทีมงานมาหลายพี่น้อง ถือว่ามาหลายทีมใหญ่ แต่หม่องกัดกะมีจอกอยู่ข้างหน้าแหละครับ ปลาจอก ปลาผักตบชวา นี่ละหมายสิเอาหม่องนี้ สิมีปลาใหญ่บ่พี่น้อง แต่ว่าปลาน้อยคิดว่าสิหลายอยู่ เอากำลังดึงดางไป รอยเท้า บ่แม่นรอยเท้าโบราณพี่น้อง รอยเท้าเซียนแห ไปแล้ว ไปแล้ว เอา ทีมใหญ่ ทีมใหญ่ วางดางแล้ว สิไล่จักหน่อย เป็น 10 พี่น้องมื้อนี้ ม่วนคักมื้อนี้ สิมีปลาใหญ่ลุ้นบ่ เอาไล่จักหน่อยพี่น้อง กำลังไล่มา พี่น้อง มานี่ดึงดาง ดึงดางขยับแล้ว ทีมชุดใหญ่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังวะ ได้ปะ ปลายัง ปลายัง
ปลายังบ่ ใส่คนเลยแม่
เขาอยู่ทางในบ่
อยู่ทางในล่ะ
โอ้ย อยู่ในดาง อยู่ในดางอยู่
ค่อยๆ ค่อยๆ นะ
เอา มีลุ้นแล้ว มีลุ้น ค่อยๆ ค่อยๆ ปลาตำแล้ว ปลาใหญ่ตำเซียนวันแล้ว เอา เอา
ทุกคนอยู่เมืองไงหลัง
เฮ้ย ตำคนเลย
มันก็ตำ มันก็โดดดางพร้อมกันนะ
เอามาเสริมทางนี้จักคนเนี่ย มาเสริมทางนี้จักคน
ทางมันหันหน้าจอ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ลัด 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 เฮ้ย เฮ้ย กระดางแล้ว กระดางขาดไป โอ้ย ออกเลยพี่น้อง เสียดายแท้ แม่ขาดไปแล้ว หนึ่งแล้ว มาจุ่มไว้ มาจุ่มไว้ โอ้ย นี่ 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 โอ้ย เห็นตัวเลย เอา เบิ่งหั้น ตองกายบ้อนแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอา พร้อมแล้วพี่น้อง ทีมงานพร้อม เฮ้ย บ้อนแล้ว บ้อนแล้ว เอาแม่ เออ ถึงมาเนาะ เอา ซ้ำไป ซ้ำไป ซ้ำ ซ้ำ เออ สองผืนพี่น้อง ใส่อีก เอา ผืนที่สาม ไผสิเข้า ใส่ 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 ปลานี่แง้มข้างตัว ปลาติดฝั่ง โอ้ นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ย่างใส่เลย ย่างใส่ ย่างใส่ ปลาตัวนี้ ตัวนี้ ถึงว่า เอ้า เออ ถังมาทางนั้น โอเค เออ ปลา มันสองตัว ขึ้นพร้อมกันสองตัว เอา พี่น้อง พี่น้อง มีลุ้น มีลุ้น ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ เออ มันปลาบ้อนหลายอยู่ เอา เบิ่งตัวไกล เอา ไปผู้ละเทียแล้วพี่น้อง ไปผู้ละเทียแล้ว ยายเพียเราบ่อดเลยแล้วว่า บ่อดเลย ใส่เลย ใส่เลย ยายเพีย ยายเพีย เอา เพียกับวันใส่เลย ไป ไปพี่น้อง โอ้ย ออกกว้าง โอ้ เอา สิเข้าแหไผ ปลาใหญ่ มันบ่ถึง มื้อหั้น คายปลาออกไหม มันงูคายปลาออก หรือปลาโดคายปลาออกวะ ตัว กูยืนผิดหม่องวะนี่ โอเค โอเค โอ้ พายุอ่อง มือนักล่าปลาโด ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย ตองกาย เร็ว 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 เออ ต่อย ต่อย อุ้ย อุ้ย ต่อย โอ้ย เร็ว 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 ปาด พยายาม คือบ่ลัด มาต่อยทันบ่เนาะพี่น้อง ปาด โดด โดดมาหันไหม ตองกาย ตองกาย เออ นั่น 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 ซ้ำเลย ซ้ำเลย ไอ้จู
มันวนไหม
เฮ้ย มันวนออกจากหั้นแล้วนะ เอา ลุ้นกันอยู่พี่น้อง เอา เอาละ ที่เขาของไผเด้อ ปลาตองกาย พงดักเอาอยู่หั่นละพง
เดี๋ยวไปแล้วพุ่นออกพง เดี๋ยวก็ไป
เอา ลุ้นปลาใหญ่อยู่พี่น้อง
ได้แล้ววะ
เออ ได้แล้ว
พันขึ้นเลย
เออ ได้แล้ว ได้แล้ว เอาไปเบิ่งตัวนี้กัน
บ่มีเราเอาตัวเดียวก่อน อย่าไปหวังหลายตัว
โอ้ ไปเบิ่งตัวนี้กัน ไปเบิ่งตัวนี้ ไปเบิ่งตัวนี้พี่น้อง
โอ้ย
เอา ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ไปหวังเลย
โอ้ หนึ่งแต้มแล้ว เซียนต่อยได้อีหลีว่ะ ตัวมันโดดไหม โดด โดดก็ได้เลยไหม โดดไหม
นั่นเลยมันบ่ขาด
ปะโถ หมานก็มูเลยวะ ฮะ โอ้ มันโดด มันได้เลยวะ เอา แต้มแรก แต้มแรก <laughs> พี่น้อง แต้มแรก แต้มแรกมาแล้ว อุ้ย ตองกาย งาม งาม งาม
วางที่บ่ทันไปตำเลย
โอ้ โลอยู่ดอก โลกว่า โลคือสองบ่ ใหญ่เติบอยู่ เอา เอา บุ้ย ใส่แล้วพี่น้อง ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่ ตองกาย ตองกาย อึ๊บ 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 เอา ใส่แล้ว อึ๊บ อึ๊บ โอ้ กระชังใหญ่อยู่ดอก ได้พอดี เอา เอา ไปแล้ว ว่าอะไรกันอยู่พี่น้อง ปานลงป่าคนหลายปะ ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น ปลาสอยมีปลากุมคือใหญ่แท้ นั่น ไปปลาแรด โอ้ ตัวงาม ตัวงาม ปลาแรดงาม ปลาแรดงามเลย แย้ม
ไปปล่อยหลุมเนาะ ใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ย ใหญ่คักเลย คือของกูย่า เห็นปะ ขึ้นภัตตาคารมาเด้ โอ้ สวย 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 ปลาแรด เอาเลยบาดนี้ แล้ว เอาอีกแล้ว ไป เอา ต้น เอาเลย เอา ไงเพี้ย เฮ้ย แม่ออกไงเพี้ยแล้ววะ เอา ตัวสอง ตัวสอง เว้ย ออกไงเพี้ยแล้ววะ เอา มันเรียกหลายตัวอยู่ โอ้โห โอ้โห เรามาดักเอาอยู่มุมนี่ ตอไม้นะ โอ้ย ไอ้เพี้ย เอา ปลากาย ปลากาย แต้มที่สอง เอาวางไว้กัน โอ้ พี่น้องเลยลุ้นปลากายวะ โอ้ย มาลุ้นปลากาย เอา ปลากายรุ่นนี้หลายวะพี่น้อง สวยๆ เลย นั่น อึ๊บ โอ้โห โห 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 เอา ตัวงามอยู่พี่น้อง ตัวงามอยู่ ตองกาย เราจะเก็บได้บัดนี้ บุ้ย คนหมาน ไปแต้มครับ ไปเพี้ยได้แล้ว อย่างละตัว อึ๊บ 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 ใส่เข้าไป มาแล้ว มาแล้วมื้อนี้
มาแล้ว
บ่ดึกเทิงๆ ติ บ่ดึกเทิงๆ กันนะ เฮ้ย เอาแล้ว แล้ว เออ พง พง เออ เต็มๆ เลย พง พง เต็มๆ เลยเหมือนกัน
งูหลามอยู่หั่นละ
โอ้ย บ่ย่านดอก เราบ่ย่าน พง พง มันบ่อนนั่นนะ
แม่นครับ
โอเค ใจเย็น ใจเย็น เพี้ยเราขึ้นแหเลยบัด มานี่เลยบัดนี้ พง พง ซูนบ่ พง พง ว่าเจอแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เอาละ บ่ซ่อน บ่ซ่อนก็ได้ดอก กูจับแล้วแม่มันมา เฮ้ย เอาละ ตัวที่สาม โอ้โห ปะโถ ได้อีหลีวะ ของแท้ โอ้ น้องพงเฮ็ดแล้วมื้อนี้ รอคนมาเด้อนี่ อุ้ย โอ้ เคลียร์แหให้ โอ้โห โห โห มาทีแรกแม่ได้เลยแม่ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปใส่สิได ในเรือติ โธ่ สามตัวแล้วเด้อ ปลากราย ปลากราย
มาแล้ว มันต้องมาทางนี้แหละ
ขึ้นสามแล้ว ใส่ถุงนั่นเดี๋ยว
ใส่ถุงปุ๋ยได้มั้ง
เอาดึงเรือมา ปลากราย ปลากราย หาอยู่หากิน เอาปลาดุกออกติ ปลาดุกบักหลอดออก <laughs> เอาเบิ่งทางนี้กัน เออ <laughs> เอาใส่ถุง ใส่ถุง เอาเก็บแต้มที่สาม ตองกาย สามคน โอ้ ปลากดคือเหลืองงามแท้ หึ อิหยังวะ ปลากดตัวนี้ไหม
ตัวน้อย ตัวใหญ่วะ
ตัวน้อยอยู่แต่งาม
งาม
เหลืองงามเนาะ ปลากด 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 โอ้ สวย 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 โอ้ ปลากด ปลากด เก็บเลย โอ้ เหลืองงาม งาม โอ้ย หุย โอ้ ตัวซ้ำของลุงอ่องเลย งามคือกัน ปลากระแยงตัวนี้ บ่แม่นปลากด ปลากระแยง โอ้ ว้าย บ้อนใหญ่ บ้อนใหญ่ ไปเลย ไปเลย เฮ้ย บ้อนใหญ่ เฮ้ย บ้อนใหญ่ บ้อนใหญ่ ห่างแห ห่างแหเตี้ย เอา สิเข้าไปเด้อ โอ้ย รอให้คนยามได้บัดนี้ ทันได้ทางพี่ได้ โอ้ ตัวงามตัวนี้ เติม มีปลาแปลกๆ คือแนว โอ้ ขาวงาม ปลาเสียม ปลาเสียม เฮ้ย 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 เอา แต้มมา เสี้ยนแต้มมานี่ เอา ปลาหลายวะ เอา ไล่ๆ กัน เอา ยายจูขึ้นไหม ขึ้นแหไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเขาเป็นหยังมันบ่คือบอลแล้วเพียน่ะ
ต้นทรงสิกได้ต้นเด้อ เฮ้ย เฮ้ย ตัวที่สอง เฮ้ย โอ้ ตัวใหญ่ เฮ้ย ตัวนี้ใหญ่ปะ นี่ หมานแท้วะคนแม่ เฮ้ย โอ้ย เราบ่ย่านงูเราเลยได้ ผู้อื่นหลบหม่องนี้หมดแม่
บ่มี
นี่เสียยิ้มไหม ยิ้มเลย โอ้ย ยิ้ม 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 อ้าว ปลาตัวที่สองแล้วพี่น้อง ปลา นี่ ปลาตัวนี้ใหญ่อะ เฮ้ย ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นี่ โอ้ ใหญ่กว่าสุโต แหลีดเล่าแล้ว พี่น้องหมานคัก มื้อนี้ มื้อนี้ หว่านลัด
หว่านกับหว่านเข้าไปเปลี่ยน
<laughs> คนสิหมาน คนจะหมาน เอาเลย โอ้ เก็บ เก็บ ยายเพีย สุดยอด โอ้ เก็บ เก็บ โอ้ย พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่อะ บ่ต่ำกว่า 3 โล ตัวนี้ใหญ่ เอาตองกาย ไม้นี่พี่น้อง ตึกกันมาสมควรแล้ว ตองกายขึ้นแล้วสี่ เอาจ่อบอนกันอยู่ป่ะนี่ ลุ้น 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 ยืนจ่อบอนพี่น้อง ปลาค่อเห็นโดดอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ มันตมหลายอยู่ เอาจ่อ ไอ้เหี้ย ว่าลัดบ้านบ่แตกมาเพิ่นว่าได้ได้ไหม
ฟาดฟาดเลยว่าเมื่อวานลัดข่อย ว่านก็บ่แตกกันผู้หนึ่ง คนยังไม่เรียนบาปอยู่บ่
ปานปานนั้นเอิ้นหมากินก้างเขาว่า
เอา ลุ้น ลุ้นอีกตัว ลุ้นอีกตัว น่าจะมิดอิ่มซิมบัดนี้ เอา เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง โอ้
เอา เอา เอา
เอา สิซุ่มมานะพี่น้อง สิซุ่ม
เอามา เอา
สิซุ่มกัน สิซุ่มกัน เอาหว่านทุกคนเลยบัดนี้ โอ้ อลังการมื้อนี้ เอาขยับเข้ามา เอาซุ่มกัน ซุ่มกัน เอาแต้ม แต้มจัดเลย ไป หว่านไป โอ้ สุดยอด ไป เตี้ยไป เอา โอ้ งาม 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 เอา คุ้มกันแล้วพี่น้อง หว่านซุ่มมือหัน เอา มิดอยู่เดี๋ยวนี้ ปลาใหญ่บ่ทันเข้า หาอยู่หากิน กัดด้างแม่น้ำชี มื้อนี้น้ำตื้นพี่น้อง ปลาน้อยบ่ค่อยเห็นพี่น้องมื้อนี้ เอา เอา มีเพียแล้วสิใส่อีกจักดอกนะ
เอาดอกหนึ่งมัน
แล้วเอาปลาตองกายสองแล้ว หมานกับหมู่
เอาอีกตัวกัน
เอาอีกตัวพะนะ อุ้ย เราบ่ย่านงูเลยพี่น้อง ลัดเลย ลัดเลย ขึ้นอีกตัวหนึ่งอยู่ เอา สิลัด สิลัดไปท่า วัน วันลัดไปท่า เอ้ย คือบัดนี้ เอา เอา เอา
ไปพุ่น
อุ้ย มี อุ้ย หว่านหมดว่ะ
ปลาน้อย
ปลาน้อย บ่เป็นปลาใหญ่ ปลาน้อย ปลาน้อย ปลาน้อยคือพันแหเนาะ
ฮะ บ่พันดอกแห
ที่นี่มันพันแห เอา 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 โชว์
ปลาน้อย
มันดีทำไม จับดึงเลย มันขึ้นมานำเลย ตอไม้ มันบ่ขาด
มันทำไมดิ
แหเฮายังบ่หมุนหรอก
เอาโชว์แน่ตัวนี้ ว้าย <laughs> เอาคอ คอ โอ้ย งามตัว อ้าว หว่านได้แล้วเว้ย อ้าว โอเค โอเค พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปลาน้อยพะนะ
ปลาน้อย
แล้วเนี่ย
เบิ่งเซียนแต้ม ปลาตำแล้วพะนะ
มันออกเลย มันตำอยู่ตีนแหไหม
ตำอยู่ สิออกบ่
เน็กตีนอยู่
โอ้ รุ่นเน็กตีนอยู่ ฟังพุ่นกับรุ่น เอ้า มีหลายตัวตัวจัน บ่อนคนละตัวนี่นี่ เอาขึ้นซี่แล้ว สิมีอีกตัวปลาตองกายมื้อนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอาต่อยกับแต้มคุ้มซอยกันบัดนี้ เอา เออ พี่น้อง เอา เอา
ไล่ตีนได้นะ ไล่ตีนได้ ตัวบ่ใหญ่ดอก ตัวน้อยนึง
บ่ใหญ่ปานใดกันนะ ตองกาย ตองกาย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ปลาตัวนี้ไข่เลย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ดัง ดัง อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เออ เห็นแล้ว อุ้ย ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ไอ้เพีย แต้มเอาแล้ว แต้มเอาแล้วบาดนี้ ตัวที่ 5 เห็นปะ ตัวที่ 5 โอ้ พี่น้อง
ตอนหว่านบ่อนนี่บ่เห็น
โอ้ ตัวนี้งามเลย
ไล่ๆ กันเนาะปลา พอๆ กัน
พอๆ กัน
แต่ว่าไข่
แต่ตัวนี้งามอยู่
คิดว่าไข่ด้วย
เอาเข้าไปพี่น้อง โอ้ สวย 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 เซียนแต้ม ไปเบิ่งปลาโจนกันพี่น้อง มันเป็นปลาหยัง ยายแง่ว่าเราได้ปลาโจน ใส่ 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 เฮ้ย บ่แม่น ปลา
ปลาหยัง
เฮ้ย ปลากระสง
ปลากระสงกันเนาะ
ปลากระสง ปลากระสง โอ้ งามงาม หัวแหลมๆ มาเนาะ
เออ
เออ ปลากระสง โอ้ ปลานี่หายากเด้ เอาแล้วสิเก็บเลยบัด ปลากระสง โอ้ ปลาหายาก เฮ้ย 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 เร็ว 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 เอาละ เอาสามผืน ว้าย พี่น้อง พี่น้อง อลังการ อลังการ พี่น้อง ลุ้น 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 ลัดสามผืนเลย เอา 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 ของตำรวจเต็มเต็มเลย เอาคุ้มเหรอพี่น้อง เอา หลอด หลอด ลื้อ ลื้อเลย ว่าบ่ทัน แต้ม แต้มกับว่าบ่ซุน เอา ต้น ต้น เบิ่งอีกจักหน่อยกัน
สามผืนบ่ทันอยู่
ป๊าโถ เร็วคักปลา
ปลาลงไปข้างลักไปเสียดต่างไว้
ให้บานละตีวะ
เอา ทางพุ่นละเตี้ย จัดหันไปทางนั้น เออ
โอ้ย บ่พอได้เสีย
เอา อัดเข้านี่เลย อัดเข้านี่เลย เออ คือดอกนี่ จับมาทางนี้ไหม พอเจ๊หลดแล้วมาทางนี้ปะเนี่ย <laughs> อุ้ย อุ้ย พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สองตัวใช่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย สองตัวปะนะ เฮ้ย คือจะเสร็จได้ เอาสองตัวปะนะ เอาลุ้นๆ พี่น้อง เราใส่ดังเลย
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ เอาขึ้น เอาตัวเดียวดอก
เอาตัวเดียวแล้ววะ
ตัวหนึ่งตำทั้งฝุ่นบ่ใหญ่เลย
เอา ปลาลุ้นๆ เลยไปเลย
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ตัวเดียวละ ตัวเดียว
เด้ สู้เนี่ยตัวหนึ่งจับได้บ่แห้งเลยไหม
อ๋อ เราเอาตัวนี้เลยปะนะพี่น้อง
เอาตัวนี้เลยละ
ลุ้นเต็มที่มื้อนี้ ปลา มาหว่านทางนี้จังได๋ไหม เอ้ย บอย ของแท้ ของแท้ ของแท้
บ่ย่านดอก
ของแท้ ของแท้ แหลีด ว้าย ใหญ่ก็ปลาตัวนี้แม่ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เออ เฮ้อ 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 เขอ เขอ เฮ้ย ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ เอา ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ ปลา เป็นหกตัว พี่น้อง หกตัวแล้วมื้อนี้ ปลา บ่ปล่อยแล้ว ได้แล้ว ได้จนได้บัดนี้
มันเป็นตำอยู่รอเผาเนี่ย อยากลาบด้วย อยากลาบไหม
โอ้โห โห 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 สุดยอด เอา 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 พี่น้อง หว่านไปสามคนบ่ทัน
ปลาเด้อวะ
หลอดลือแหมาหว่านใหม่ ได้เลยบัดนี้ อึ๊บ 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 พี่น้อง โอ้โห
โอ้โห
โอ้ งามพี่น้อง เอาหัวใส่เลย ใส่แล้วพี่น้อง ใส่แล้ว ใส่แล้ว เอาละ ใส่เรียบร้อย ว้า พี่น้อง พี่น้อง ของแท้ เฮ้ย เฮ้ย เก่งจังวะ
คนเด้ มัน
มัน มัน มัน มัน
พี่แม่ มันต้องซึกนะ
เออ ไอ้ปลาช่อน ปลาช่อน
โอ้ย เหี้ย จีหยังมาวันนี้
ใหญ่ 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 พี่น้อง ปลาช่อน ปลาช่อนไซส์โล ว้าว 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 โอ้ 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 อย่าพะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันล้มแหดิดูนี่
อ๋อ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ปลาคอไหม ปลาคอ อุ้ย ใส่แล้ว ใส่แล้ว อุ๊บ นี่พี่น้อง อ๋อ ปลาคอใหญ่ก็ได้ อู้ <laughs> ยิ้มนะ โอ้ หมานผู้เดียวป่ะนี่ เอา เอา ปลา ปลาคอ
มันดิ้นเล่นวะ
ดิ้นเพี้ยเลย ตองกายสอง ปลาค่อน ปลาช่อน ปลาช่อนหนึ่ง
ว่ามันยังอยู่ลงด้วย
งานใหญ่เพี้ยเลยมื้อนี้ ตองกายสอง ปลาช่อนดึงขึ้นมาอีกแล้ว เอา สุดยอดแล้วมื้อนี้ หมานคัก
เอาปลาตองไปว่าไปไหน
ต้น ต้น เอ้ย เอาแม่ แม่ เอา ลัด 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 อ๋อ ตำรวจต้นว่าซูนมานะ ตะวันดูดิ
มันหวานว่ะ
ปลาหยังเนาะบัดนี้ ลุ้น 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 พี่น้อง ลุ้น ซูนแล้ว ซูนแล้ว เอา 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 ได้กันตัวหนาตัวนี้ เตะ เตะ
อันนี้ปลา
อุ้ย ปลาคืองามแท้
ปลา
ปลา ของจิบ่ปากเตะ
ว่าทำอะไรนี่
เดี๋ยวนะ
เออ
โอ้ ปลานี่สวย สวย สวย
ยังอีกนี่
ปลากระแยง
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย ยัง บุด บุด ยังบุด
ปลาตัวแหลมๆ นะครับ ปลายังบ่
ใช่ ใช่นะ
ไปแล้ว
ไปส่ง
ตัวบ่ใหญ่
โอ้ ตัวบ่ใหญ่ เอา เอา เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ ครับ
เฮ้ย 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 เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง เบิ่ง หว่านใกล้ๆ เด้ หว่านใกล้ๆ ใส่ตัว ว้าย ตัวสวย ตัวสวย อ้าว ได้แล้ว พวกเขาแล้วบาดนี้ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาช่อน ปลาช่อน <laughs> หาอยู่หากิน หาปลาพี่น้อง แม่น้ำชี ทีมงานพ่อใหญ่ ล่องลอยคนหาปลา มื้อนี้ถือว่าหมานพี่น้อง ปลาตองกายขึ้นหลายโต ปลาค่อใหญ่ก็สุดยอดมื้อนี้พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป สวัสดีครับ